คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่3ครับก็เป็นทางด้านบอลถ้วยของกรีซนะครับรายการกรีซคัพครับเวลา 1:30 นะครับเป็นทางด้านพานาธิไนกอสนะครับเปิดบ้านครับพบทางด้านอโตมิตอสนะครับผลงานครับของทางด้านเจ้าบ้านครับพานาธิไนกอสครับทีมดังของกรีซนะครับทำผลงานได้ดีครับ5เกมที่ผ่านมาครับชนะรวดนะครับโดยเกมล่าสุดครับเอาชนะทางด้าน PAOK ครับไปที่2-1ครับส่วนทางทีมเยือนครับอย่างทางด้านโตมิตอสนะครับ5เกมที่ผ่านมาครับยังชนะใครไม่ได้เลยครับผมโดยที่เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง4เกมครับเกมล่าสุดครับก็แพ้ทางด้านอาเตรัสครับไปที่0-1ครับสภาพทีมของทางด้านเจ้าบ้านครับพานาธิไนกอสนะครับถือว่านะครับเกมวันนี้ค่อนข้างที่จะพร้อมเลยทีเดียวครับแต่ก็มีปัญหานะครับนักเตะบาดเจ็บแค่รายเดียวครับอย่างทางด้านอาลาสปอลานะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับในส่วนการจัดเซตผู้เล่นครับวันนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับในส่วนของ3ประสานเกมลุกวันนี้ก็จะประกอบด้วยทางด้านฟาติดโอนิดิตครับฟิลิปดูลาซิกนะครับรวมถึงทางด้านเตเต้นะครับเป็นตัวจบสกอร์นะครับในส่วนของทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านโตมิตอนนะครับเกมวันนี้ครับก็จะไม่สามารถใช้งานนะครับจอจอสโซวารัสครับรวมถึงด้านสปารอสเอ็มปาซิดิตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในส่วนตำแหน่งอื่นครับก็ถือว่าพร้อมนะครับเกมวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านครับทอมฟาเวตครับยืนสตาร์ทเป็นทางด้านหน้าเป้าครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านอาร์เมอร์วาด้านะครับรวมถึงด้านกาติรอสนะครับส่วนเลขแรกครับเล่นในบ้านของทางด้านโตมิตอสนะครับก็แพ้ให้กับทางด้านพานาครับไปที่1-2ครับก็ถือว่าฟอร์มนี่ต่างกันกับฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับเจ้าบ้านนี่ก็ถือว่าฟอร์มนี่ผลงานดีมากๆเลยนะครับสำหรับพานาธิไนกอสนะครับในส่วนนะครับเลขแรกที่พวกเขาบุกไปชนะมา2-1เกมวันนี้ก็ถือว่าเล่นสบายๆเลยทีเดียวนะครับส่วนโตมิตอสนะครับทีมเยือนครับวันนี้นะครับไม่น่าที่จะมาเล่นตั้งรับนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่ต้องเสียนะครับเผลอครับบุกไปเพลินๆนะครับจะโดนครับเกมสวนกลับของทางด้านพานาเอาเข้าให้นะครับเกมวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมดังครับอย่างทางด้านพานาติไนกอสนะครับจะเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านโตมิตอสนะครับด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูนะครับแล้วก็ตบเท้าครับเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จครับจัดได้ที่ทางด้านพานาติไนกอสครับเป็นรายการกรีซครับนะครับที่ให้ไปนะครับ3ตัวนะครับเอาไปแยกได้นะครับในส่วนท่านใดครับที่อยากประจัดเซตใส่โครงการก็จัดได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ